หนานเฉาเหว่ยค่ะ ต้นของคุณยายค่ะ ใบเขาเป็นอย่างนี้นะคะ หนานเฉาเหว่ยหรือป่าช้าเหงา นี่ค่ะกำลังจะออกดอกเห็นไหมคะ นี่ โอ้โห ฤดูนี้ออกดอกกันเยอะเลย ไม่เคยเห็นเลยค่ะ หนานเฉาเหว่ยออกดอก นี่ไงคะ เห็นไหมคะ งามเลยค่ะ ต้นนี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะ นี่ยายตัดแต่งกิ่งไว้ถึงได้แตกยอดใหม่กิ่งใหม่ แต่ตัวต้นเขาจริงๆนี่ค่ะ ใหญ่มาก นี่ โคนต้นประมาณ ใหญ่กว่าแขนค่ะ ใหญ่กว่าแขนเยอะเลย หนานเฉาเหว่ยหรือป่าช้าเหงา วันนี้เราพามาดูดอกกันนะคะ ดอกสวยๆของหนานเฉาเหว่ย งามไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย
ออกดอกก็ช่วย คนก็ทานได้ ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ ได้ทั้งสองอย่างแหละ เออ ใจได้ทุกอย่าง เออ ออกดอกสวย อืมให้เป็นคนพาค่ะไอ้คนก็พามันเป็นอยู่ <laughs> อืม
ชื่อต้นอะไรนะคะคุณยาย
ต้นอะไรอะ อะไรวะ อืม อืมก็บอกไม่ถูกไง บอกไม่ถูก ยายจำไม่แม่น เออ ยายจำไม่แม่นอ่ะ เนี่ยต้นเนี่ยสวยแบะลงมาโอ้ออกดอกกระชามแหละ เออใช่ปะ เนี่ยคนโน่จะเอาไปทำปุ้ยมาก แช่อะไรคนโน่มาเอาเหอะบอกว่าอย่าตัดนาเว้นไว้ อย่าปลูกเข้ามาตรงเนี้ย ให้ปลูกไปนู่น
ยายนึกออกหรือยังคะชื่ออะไร
อืมติดหมดเลย สวยตอนนี้แบะเลยกระจาดเลย ออกดอกกระชาหมด
ยายยังนึกไม่ออกค่ะต้นอะไร ดอกสวย
เรียกอะไรจะเรียก เรียกไม่ถูก
คุณยายผิวค่ะคุณยายน่ารัก
มันมีชื่อเอาถ่ายไปเถอะ ลูกถ่ายไป
คุณยายที่อยู่บ้านติดกัน ยายผิวนี่แบบชอบปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกเยอะเลย ยายผิวนี่แหละเป็นที่ปรึกษาของเราเวลาเราทำสวนปลูกนู่นปลูกนี่ ยายยังนึกไม่ออกนะคะรอ
อย่าปื้มดอกไม้แต่ไม่ได้ส้มเด้อ
รอยายก่อน
ไม่ฉีดยาจ้ะ สวยมากๆเลยแหละ
ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นนะคะ นี่ค่ะโคนต้นเขา
ตาต้มทานทุกวันแหละเขากินมาตั้งสามสี่ปีแล้ว
อืม
ขนุนเริ่มออกซาแล้วนะ
เป็นสมุนไพรค่ะ ยายบอกว่าตาเอาไปต้มกินทุกวัน
โอ้ ใช่ รุ่นนั้นเมื่อปีกายเนี่ยติดห้าลูกคุณโน่ไม่ได้มาไง
ความสูงของต้นน่าจะอยู่ที่สี่เมตรค่ะ
เขาทำไม่เป็นน้ำเลยคุณโน่ แห้งแล้วก็กินกบ
แล้วก็เขาก็โค้งแบะออกเป็นพุ่มใหญ่
กบมากๆเลย
ดูสิคะ
เนี่ยลักๆมาตั้งนานเนี่ยต้นนี้แม่มันมัน
ความใหญ่ของพุ่มนี่
ตายไปหมดแล้วเผาไปหมดแล้ว
จากรัศมีที่เขาแบะออกนี่ประมาณหกเมตรค่ะ
ไม่ฉีดยาไม่ได้
อ่า คุณตาไปซิ่งแล้ว
รีบไปไหน
ดอกนี้ไม่ค่อยเคยเห็นค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นใบนะคะ